จากร้านมารวยโมบายนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ Copy นะครับ Copy โค้ดนะครับโค้ดของจอนะครับ เวลากรณีเราเปลี่ยนจอพวกตระกูล iPhone X นะครับ iPhone 8 Plus 8 8 Plus X นะครับจนถึง X Max นะครับ สำหรับเครื่องบางเครื่องนะครับ มันจะไม่มีโค้ดโค้ดคืออะไรนะครับ ก็คือ serial ของจอเดิมนะครับ อย่างเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็ ไม่ได้ใส่โค้ด serial จอเดิมมานะครับ จะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือจะเข้าในโหมดของ True Tone ไม่ได้นะครับ True Tone ดูได้จากเลื่อนลงมานะครับ จากตรงข้างบนนะครับ เลื่อนลงมาแล้วกดตรงนี้แช่ไว้นะครับ ตรงนี้จะไม่มี True Tone นะครับ เห็นไหมฮะ จะไม่มีคำว่า True Tone นะครับคือเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ Copy โค้ดเดิมจากจอเดิมมาให้มาใส่เข้าไปในจอใหม่ ก็เลยจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือจะต้องใช้โปรแกรมนะครับในการ Copy นะครับ ใช้ 2 โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่ 1 ก็คือจะเป็นโปรแกรมชื่อ JC นะครับ JC Repair นะครับ JC Repair โหลดได้ที่เว็บไซต์ JC Repair นะครับ jcrepair.com ก็ได้นะครับ ไปค้นหา Google นะครับ JC Repair นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าโปรแกรมนะครับ เสียบเครื่องเราไว้ก่อนนะครับ เสียบ USB ไว้ที่ตัวเครื่องเรานะครับ ทำการยินยอมยืนยันให้เข้าเครื่องได้ปกตินะครับ ตอนนี้เสียบเครื่องแล้วนะครับเข้าไปดูหน้า JC Repair นะครับ นะครับ ตัวนี้คือโปรแกรมชื่อว่า JC Repair นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้อ่านโค้ดดูโค้ดของตัวบอร์ดนะครับ เพื่อจะไปเขียนลงในจอนะครับ ต้องเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับก่อนหน้านี้มีพี่เขาทำคลิปไว้เป็นเวอร์ชันเก่าเนาะ อันนี้เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือไปอัปเดตก่อนเวลาเราเปิดเข้าไปมันจะให้อัปเดตอัปเดตเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้นะครับแล้วก็กดเนี่ยครับ ตรงช่องคำว่า read phone เนี่ยนะครับ มันก็จะดูข้อมูลเครื่องเรามานะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ จะมีคำสั่ง MTSN นะครับคำสั่งนี้นะครับ จะมีข้อมูลของคำว่า MTSN นะครับ กดเข้าไปนะครับคลิกเดียวนะครับ จะเป็นการ copy นะครับนะครับ ตอนนี้เราได้โค้ดละนี่เราได้โค้ดของจอแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปใช้โปรแกรมตัวที่2นะครับ เป็นของโปรแกรมตัวกล่องเขียนของเรานี่แหละนะครับ กล่องเขียนชื่อว่า iCopy นะครับ ก็เข้าไปโปรแกรมของเขานะครับ มันจะมีในเว็บไซต์นะครับให้โหลดนะครับ นี่คือตัวกล่องเขียน iCopy นะครับ ก็ทำการเชื่อมกล่องนะครับด้วย USB ของเรานี่แหละครับ USB iPhone เนี่ยนะครับ เชื่อมเข้าไปนะครับ และ นะครับ ครับเชื่อมกล่องเสร็จนะครับ มันจะให้อัปเดตก็อย่าเพิ่งอัปเดตก็ได้ครับ นะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้นะครับคำสั่งชิปตัวแรกนะครับ คำสั่งแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเสียบจอเราก็detect เอาก็ได้นะครับตอนนี้ จะให้ลงมาดูที่ตัวจอของเราก่อนนะครับ ตอนนี้เสียบกล่องแล้วนะครับ จอเราก็ปิดเครื่องนะครับ เราก็ปิดทำการปิด iPhone นะครับ นะครับทำการปิดถอดเฉพาะซ็อกเก็ตของทัชสกรีนนะครับ ที่ว่าเราจะเขียน นะครับเนี่ยซ็อกเก็ตโค้ดจอนะครับ ก็เสียบเข้าไปในตัวกล่องนะครับ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าจะเพื่อความปลอดภัยใช้คลิปนะครับ หนีบไว้นะครับกันจออ้ามากนะครับ เดี๋ยวขาดนะครับ หรือว่าเราจะถอดทั้งจอมาเลยก็ได้นะครับ ใส่โค้ดใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะ detect จอเรานะครับ นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นโค้ดอื่นไม่ใช่โค้ดเดิมของจอนี้คราวนี้ใส่ท่านี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กลับไปที่หน้าจอนะครับ ไปที่โปรแกรมที่บอกนะครับคราวนี้เรามา detect ชิปกันก่อนนะครับ นี่เขาก็บอกละเจอเป็นจอละนะครับ คราวนี้เราไปเขียนคำสั่งตรงนี้นะครับ ชื่อว่า original color restore นะครับ นี่นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ วางตัวนั้นของเราไปนะครับ ตัวที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ คลิกขวานะครับ paste นะครับ มาละนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง repair นะครับ ตัวกล่องเขียนเนี่ยก็จะทำการ repair นะครับ ก็คือเขียนโค้ดกลับเข้าไปนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ นะครับ ก็บอกว่า success เสร็จแล้วนะครับ ก็โอเค คราวนี้เราก็ถอดจอออกมาได้นะครับ นะครับ เราก็ถอดหน้าจอของเราออกมาได้ละนะครับ เสร็จละนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ เครื่องที่ร้านทุกตัวนะครับ ก็จะเขียนให้หมดนะครับ จะเขียนโค้ดจอให้นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ฟังก์ชันครบๆนะครับ คราวนี้เราลองเปิดดูนะครับ รอสักครู่นะครับ คืออุปกรณ์ที่สำคัญก็คือจะเป็นกล่องตัวนี้นะครับ ไว้ read code นะครับนะครับ เปิดได้แล้วนะครับ เราก็เข้ามาเช็คดูว่ามาหรือยังนะครับ นี่มาแล้วนะครับคำสั่ง True Tone นะครับ True Tone จะ test จากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปที่หลอดไฟนะครับ นี่หลอดไฟนะนี่เห็นไหมพอมีหลอดไฟเข้ามามันจะปรับเร่งขึ้นอัตโนมัตินะครับ เนี่ยนี่ไงเห็นไหมพอมันใกล้หลอดไฟแล้วมันจะปรับเร่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเอาหลอดไฟออกนะครับ ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม7ขั้นตอนการเขียน True Tone นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เป็นเทคนิคใหม่นะครับ ก็คือเทคนิคเพิ่มนะครับ ก็คือสำหรับจอบางจอที่เขาเปลี่ยนมาแล้วอ่ะเขาเปลี่ยนมาแล้วนะ แล้วก็เราจะ copy โค้ดจอนะครับ แต่ว่าเราทำการขั้นตอนการเขียนโค้ดจอเข้าไปและเขียนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น True Tone นะครับ ก็อย่างนี้ให้ดูก่อนนะครับ นี่จอใหม่นะครับ จอใหม่สังเกตนะครับ ไม่มีค่าอะไรเลยนะครับ ไม่มีค่าอะไรเลย แล้วเราจะเขียนผ่านคอมนะครับ ตามคลิปนะครับ พอมันไม่มีค่าอะไรเลย เราเขียนเข้ามามันจะมาแค่ค่าเดียวนะครับ คือ MTSN นะครับ แล้วบางทีค่าที่เหลือจะไม่มา แล้วก็จะอาจจะไม่ทำงานนะครับ ก็ถ้าไม่ทำงานนะครับ แก้ไขนะครับ วิธีการนะครับนะจอเก่าๆมา1จอนะครับ จอที่มีโค้ดนะครับ จอแท้ จอแตก จออะไรได้หมดนะครับ Copy มาก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ค่าเขาจะขึ้นมาหมดนะครับ พอค่าขึ้นมาหมดนะครับ เราก็ใช้คำสั่งนะครับ read นะครับ เราก็ดูดค่าของจอแท้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ดูดเก็บไว้นะครับ แล้วก็มาเขียนเข้าไปในจอใหม่นะครับ เขียนค่า3บรรทัดเข้าไปนะครับ เขียนก็เป็นคำสั่งตัวสุดท้ายนะครับ write นะครับ พอเขียนค่าเสร็จแล้ว3บรรทัดก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นจออย่างดีหน่อยนะ ที่เขียนค่าได้นะ จอไม่ดีจอแบบงานถูกมากจะเขียนไม่เข้านะครับ ไม่สามารถเขียนค่าได้ มาแล้วนะครับ ค่า3บรรทัดนะครับ คราวนี้พอค่า3บรรทัดมาแล้วนะครับ เราก็มีค่า MTSN ตัวที่เราดูดมาจากตัวบอร์ดแล้วนะครับ เราก็ทำการเสียบกับคอมใหม่นะครับ เราก็เขียนค่าเข้าไปนะครับ ตาม step เดิมนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคเวลามันเขียนเข้าไปแล้ว True Tone ไม่ทำงานนะครับ ต้องดูดค่าที่เหลือมาให้ด้วยนะครับ โอเคครับ